ที่น่ารับประทานมากๆเลยนะคะบอกได้เลยว่ามันดีต่อใจเรามากเลยนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้ทุกคนฟ้ามีน้ำที่น่ารับประทานมากๆเลยนะคะบอกได้เลยว่าเป็นของออกใหม่จากเซเว่นค่ะทุกคนซึ่งมันดีต่อใจเรามากเลยนะคะถ้าใครเป็นสายที่รักสุขภาพบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆเลยทุกคนเอาล่ะอย่ารอช้านะก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะอันนี้นะคะเป็นน้ำถั่วแระญี่ปุ่นเนาะตราเวจิโอนะคะจะบอกว่าในเซเว่นมีทั้งหมดสองรสชาตินะคะมีถั่วแระญี่ปุ่นนะคะกับมันเนาะที่เป็นมันม่วงอะถ้าจะไม่ผิดน่าจะใช่นะคะแต่ว่าเซเว่นใกล้บ้านฟ้าคือมันมีแค่รสนี้รสเดียวนะคะฟ้าก็เลยอะถ้าสมมติมีอีกรสนึงเดี๋ยวจะเอามารีวิวทุกคนได้ดูนะคะว่ารสชาติเป็นอะไรยังไงแต่วันนี้ขอรีวิวเจ้าตัวนี้ก่อนละกันเนาะเอาล่ะทุกคนมันมีความน่าสนใจตรงไหนรู้ไหมตรงที่ว่าอันนี้นะคะเป็นน้ำถั่วแระญี่ปุ่นที่มีทางเลือกสุขภาพด้วยนะคะแบบนี้เลยซึ่งกินไปก็แบบเฮ้ยหายห่วงนะคะแล้วเจ้าตัวนี้นะคะขวดหนึ่งก็ตกอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแคลอรี่เองนะน้ำตาลอยู่ที่สิบกรัมไขมันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้ากรัมโซเดียมแค่สี่สิบกรัมซึ่งอ่ะมาดูตรงนี้แล้วรู้สึกว่าโอเครับได้แคลอรี่ไม่เยอะไม่ได้หวานมากจนเกินไปเนาะแล้วก็โซเดียมก็คือแบบโอเคเลยนะคะเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะให้เขย่าก่อนดื่มเพราะว่ามีการตกตะกอนของผักและผลไม้เป็นเรื่องของธรรมชาติอยู่แล้วนะคะเอาล่ะเราต้องเขย่า แล้วก็ค่อยดื่มนะคะเออแล้วจะบอกว่าเจ้าตัวนี้คือถูกมากนะคะราคาแค่ขวดละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะเอาล่ะทุกคนฟ้าก็เขย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาเปิดดูซิว่ากลิ่นเขาจะเป็นยังไงเนาะ ดมกลิ่นก่อนนะคะ กลิ่นอะเหมือนถั่วแระญี่ปุ่นอะทุกคนที่แบบเรากินเลยอะเออคือกินแบบนั้นเลยนะถ้าใครไม่ชอบกลิ่นก็คือจะไม่ชอบกลิ่นเลยนะแต่สำหรับตัวฟ้าคือรับได้นะคะในเรื่องของกลิ่นเนาะมามาชิมรสชาติกันดีกว่า อืม อืมทุกคนคือรสชาติเขาอะเหมือนถั่วแระญี่ปุ่นเลยเหมือนที่เรากินแบบจากฝักเขาเลยนะรสชาติมันจะแบบมันๆแล้วก็มีกลิ่นของถั่วแระเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะเขาเลยนะแล้วมีความรู้สึกว่ามันจะแบบสดชื่นอะแล้วเจ้าตัวนี้มีเขาเรียกว่าอะไรอะกากๆด้วยนะอืม ส่วนตัวถือว่ารสชาติไม่หวานจนเกินไปมีกลิ่นที่หอมแล้วก็เป็นรสชาติที่ทานง่ายอืม อร่อยหู เอาจริงๆเอาจริงสำหรับตัวฟ้าเองอะถูกใจมากๆเลยนะดูสิหูทุกคนโปรตีนหกกรัมแบบ ถือว่าโอเคเลยอะเออเออชอบอะส่วนตัวคิดว่าถ้าใครเบื่อกับการกินพวกแบบว่าน้ำถั่วเหลืองลองหันมาชิมน้ำเจ้าตัวเนี้ยก็ถือว่าแบบเอ้ยอร่อยอร่อยเลยนะคะถ้าสมมติใครไม่ชอบกินก็คือจะไม่ชอบเลยนะย้ำเลย อืม เฮ้ยสดชื่นอร่อยจริงๆรับรองทุกคนซื้อไปจะไม่ผิดหวังนะคะเพราะว่าด้วยรสชาติเอยอะไรเอยคือแบบ healthy สุดๆเออถ้าใครแบบสาย healthy นะจะชอบสิ่งสิ่งนี้มากแน่ๆนะคะอ่ะขอย้ำอีกครั้งนะคะเจ้าตัวนี้เป็นน้ำถั่วแระญี่ปุ่นหาซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะขวดละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะคะอย่าลืมไปซื้อทานกันนะแบบอร่อยจริงเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่รสชาติมันอร่อยจริงกลิ่นเอยรสชาติเอยแบบ ครบจบในขวดเดียวเลยนะคะเดี๋ยวถ้าฟ้าเจอรสชาติอีกรสชาติหนึ่งนะคะเป็นรสแบบพวกมันม่วงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมารีวิวทุกคนได้ดูเนาะเอาล่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยค่ะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ภาพนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ